กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพถวิล เปลี่ยนศรี <coughs> ในฐานะ สมาชิกวุฒิสภาครับ ขออนุญาต ให้ความเห็น ในเรื่องของรายงาน ผลการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานปปส.ในการปราบปรามยาเสพติดประจำปี 2564 นะครับ <coughs> ก็คงจะเพิ่มเติมจาก คณะ กรรมาธิการ กฎหมายการยุติธรรมและ การตำรวจนะครับที่ ท่านสว.ณรงค์รัตนกุลนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านได้นำเรียนไปแล้วนะครับก็คงจะเป็นประเด็นที่ <coughs> ครอบคลุมแล้วทั้ง <coughs> 7 ประเด็นนะครับผมเพียงแต่ว่า ขออนุญาต <coughs> เพิ่มเติมและเสริมในบางเรื่องเท่านั้นนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนว่า เรื่องของยาเสพติดนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่ มีปัญหา ค่อนข้างมาก นะครับเป็นปัญหาตลอดมา แล้วก็เป็นปัญหาที่ <coughs> ใหญ่ขึ้น เรื่อยๆกระทบต่อสังคมในวงกว้าง มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ <coughs> ทั้งในเรื่องของ การแพร่ระบาด นะครับเรื่องของการปราบปรามป้องกัน นะ ยังกระทำกันได้ จะบอกไม่เต็มที่ก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่าก็กระทำกันมาได้มากขึ้นมาเป็นลำดับนะครับอย่างเช่นที่ปรากฏใน เอกสารรายงานว่า ในปี 2564 นี้นะครับ สามารถที่จะ ดำเนินการจับกุม ยาบ้าได้ตั้ง 374 ล้านเม็ด ไอซ์อีก10,000 กว่ากิโลกรัมเฮโรอีน 2,000 กว่ากิโลกรัมโคเคนกัญชาแห้ง กัญชาสดพืชกระท่อมต่างๆวันนี้ก็มองดูผลของการดำเนินการจับกุมคดีผู้ต้องหาจำนวนของยาเสพติดต่างๆวันนี้ก็เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าปัญหาก็ไม่ได้เบาบางลงนะครับกลับดูว่าจะหนักหนาสาหัสมากยิ่งขึ้นนะครับตั้งแต่เรื่องของการแพร่ระบาดว่า ยาเสพติดเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย การจับกุมขนาด10 ล้านเม็ดนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะฮะ การจับกุมไอซ์แค่กิโล2 กิโลก็เป็นเรื่องใหญ่ แต่ขณะนี้เรามองเห็นว่า จับกุมที หลายร้อย ล้านเม็ดนะครับไอซ์ทีเนี่ยก็เป็นพันๆกิโลนะครับยังมีในส่วนที่ การ ออกไปสู่นอกประเทศแล้วก็ไปจับกุมที่ต่างประเทศได้เป็นจำนวนมากนะครับ ในแง่ของการผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสังคมก็ ดูจะเป็นปัญหาที่พวกเราได้สัมผัสได้รับรู้ทางข้อมูลข่าวสารกันแทบทุกวันนะครับว่า มีอันตรายมากขึ้น กระทบต่อสังคมในวงกว้างมากขึ้น อย่างที่น่าเป็นห่วงทีเดียวนะครับ รถสองคันวิ่งอยู่บนถนนแทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า สองคันชนกันแล้ว คันหนึ่งเข้าไปตรวจดูมียาบ้า ไหลออกมา รถวิ่งอยู่บนทางด่วนดีๆนะครับ ในวันวันหนึ่งไม่ค่อยมีรถตกจากทางด่วนนะครับแต่มีอยู่วันหนึ่งรถตกจากทางด่วน ไอ้คันที่ตกลงมามียาบ้าอยู่ในรถเนี่ยแสดงว่ามันคงจะวิ่งขวักไขว่กันอยู่บนทางด่วนนะวิ่งอยู่ขวักไขว่อยู่บนถนนหนทาง ถึงมีมากขนาดนั้น ผมไม่ได้ตำหนิท่านนะครับว่าในการดำเนินการป้องกันและปราบปรามของสำนักงานปปส.นั้นเนี่ยก็กระทำกันมา มากมายแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่อีกมากนะครับ ก็ อยากจะเรียน <coughs> เพิ่มเติมในประเด็นของการทำงานของปปส.สักสองเรื่องนะครับเรื่องของการปราบปราม ขบวนการหรือผู้ค้าผู้ผลิต รายใหญ่นะครับปัญหาเดิมท่านบอกไว้นะครับว่าการยึดหรืออายัดทรัพย์สิน เป็นการให้อำนาจเจ้าพนักงานปปส.ในการยึดหรืออายัดทรัพย์สินของกลางในคดียาเสพติดที่เป็นผู้ต้องหาในคดีที่มีการจับกุมเท่านั้นซึ่งก็เป็นปัญหาที่มีมาตลอดว่าไม่สามารถดำเนินกับ ทรัพย์สินอื่นๆที่เป็นที่ต้องสงสัยได้ก็เรื่องนี้ก็มีการแก้ไขแล้วนะครับแก้ไข ในประมวล ในพระราชบัญญัติวิธีพิจารณา คดียาเสพติดนะครับซึ่งมีผลไปเมื่อพฤศจิกายน 2564 ปีนี้ 66 นะครับ 65 66 แล้วผมก็ ขออนุญาตถามท่านนะครับว่าการที่ให้ขอบเขตอำนาจเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานปปส.มากขึ้นตามที่เป็นปัญหาอยู่นั้นเนี่ย ดีขึ้นไหมครับ ทำให้ผลการปราบปราม ผู้ค้ารายใหญ่ที่ดำเนินการเป็นขบวนการ ดีขึ้นไหมนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งที่อยากจะถามในรายงานผลการดำเนินงานของท่านนะครับอันที่สองที่เกี่ยวเนื่องกันอีกอันหนึ่งก็คือว่าการแก้ไขประมวลกฎหมาย ยาเสพติด ที่แล้วเสร็จไปเมื่อปลายปี 64 นั้น ผมจำได้ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากและมุ่งมั่นจะดำเนินการให้เกิดขึ้นให้ได้ ก็คือการที่จะ ยึดทรัพย์สินของผู้กระทำความผิด ไม่ใช่เฉพาะทรัพย์สินที่ เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับการกระทำความผิด เท่านั้นแต่รวมถึงทรัพย์สินอื่นๆของผู้ค้าด้วย นะครับในการคิดคำนวณในแง่ที่ว่าผู้ค้านั้นเนี่ยได้ดำเนินการกระทำความผิดมากี่ปีได้ทำความเสียหายให้กับรัฐและบ้านเมืองมาเป็นจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ไล่ยึดทรัพย์ เอาจากผู้ค้ารายนั้นทั้งที่เป็นทรัพย์ที่เกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้องเพื่อชดเชยให้กับสังคม และยุติกระบวนการค้านะฮะอันนี้เป็นประเด็นที่สองที่อยากจะถามท่านนะครับ ประเด็นที่สอง อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำงานของท่านโดยตรงนะฮะแต่ว่าเป็นการทำงานร่วมกันในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นกับสังคมไทยนะครับ เราพูดกันอยู่เสมอนะครับว่าปัญหายาเสพติดนั้นเนี่ยมันมีหลายแง่มุมด้วยกันนะฮะการปราบปรามก็คือด้านหนึ่งของปัญหาเท่านั้นนะปราบปรามดีที่สุดปราบปรามได้ผล 100% ไม่ได้หมายความว่าปัญหายาเสพติดหมดไปนะครับมันจะมีเรื่องของการป้องกันในแง่ของการไม่ให้ผู้คนในสังคมนี้เข้าไปสู่วงจรของยาเสพติด ในเรื่องกระบวนการให้ความรู้สันทนาการหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับ แล้วก็มาสู่การปราบปรามในส่วนที่ท่านรับผิดชอบคือสำนักงานปปส.นะรับผิดชอบโดยตรงนอกนั้นแล้วเนี่ย ไปสู่ขั้นตอนในเรื่องของการบำบัดรักษา นะครับซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับด้านกระทรวงสาธารณสุขนะฮะแล้วก็เรื่องของการ เมื่อได้การบำบัดรักษาแล้วเนี่ยก็ต้องฟื้นฟู ให้เขากลับคืนสู่สังคมซึ่งมันจะเป็นกระบวนการทั้งหมดที่ต้องทำงานร่วมกัน ทำงานได้ด้านใดด้านหนึ่งก็ไม่สำเร็จนะฮะ ทำได้ 100% ในด้านใดด้านหนึ่งก็ไม่ใช่หมายความว่าปัญหาทั้งหมดจะหมดไปตรงนี้ ผมอยากเห็นนะครับตรงนี้อยากเห็นว่าความจริงเรามีแผนอยู่แล้วอย่างที่ท่านพลเอกเจริญศักดิ์ได้พูดถึงนะครับว่า เรามี KPI มีตัวเป้าหมายที่จะให้สังคมปลอดภัย จากยาเสพติดมีความมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ แต่ว่า มันยังไม่เห็นภาพรวมของการแก้ไขปัญหานะเราเห็นภาพที่ท่านมารายงานเรื่องของอุปสรรคปัญหาความก้าวหน้าในการปราบปรามแต่เราไม่เห็นความก้าวหน้าหรือสภาพของปัญหานี้หรือการแก้ไขปัญหานี้ ทั้งหมดในภาพรวมทั้งหมด ตรงนี้ก็อยากจะเห็นตรงนั้นนะครับแล้วก็ อยากจะเห็นภาพรวมของการรายงานตรงนั้นและอยากจะเห็นภาพรวมของ คนที่เป็นเจ้าภาพในเชิงยุทธศาสตร์ในเรื่องนี้ซึ่งก็คงไม่พ้นสำนักงานปปส.นะครับถ้าสำนักงานปปส.จะทำหน้าที่เป็นแม่งานใหญ่ตรงนี้ในการดูแลปัญหาเรื่องยาเสพติดให้ครบทุกด้านให้กับสังคมนี้ผมก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ยิ่งขึ้น และตำแหน่งของหัวหน้างานของท่านผมคิดว่าต้องยกระดับขึ้นมา เทียบเท่าปลัดกระทรวงก็ไม่ได้เป็นการลงทุนที่แพงหรือว่า ฟุ่มเฟือยจนเกินไปนะครับสำนักงานของท่านอาจจะต้องมาอยู่กับสำนักนายกรัฐมนตรีขึ้นกับนายกรัฐมนตรีโดยตรงหรือไม่ ผมฝากตรงนี้เป็นปัญหาที่ฝากไปด้วยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ